สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะ พี่พี่จ๋าฮานอยรวมทั้งสี่นอยนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลกันก่อนเลยนะคะ พี่ๆจ๋าของวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ค่อยดูแนวทางของตัวใหม่อ่ะเข้ามารับชมแล้วก็ฝากรับชมคลิปแอดให้จบด้วยนะคะ พี่ๆจ๋าเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ อ่ะมาดูผลกันก่อนเลย ซึ่งวันที่ ยี่สิบแปด แอดก็ให้เด่นไปที่ ห้า กับ สี่ เนาะเด่นไปที่ ห้า กับ สี่ ผลในรอบแรกนะคะ ก็คือรอบเฉพาะกิจออก สอง สี่ เก้า สี่ เก้า นี่มาแล้วมาอีกเนาะแอดเห็นมาแล้วคำนวณออกมามี สี่ เก้า กับ สี่ หก แต่คิดว่าจะไม่มาเลยไปเอา สี่ หก พี่น้อง แต่ว่าเด่นที่ สี่ เรามา สี่ เก้า ก็มาเฉพาะในตารางนะคะ ส่วนล่าง เจ็ด ห้า นะคะ เจ็ด ห้า นี่มาในแนวทางเลขทูปในกลุ่มเนาะเด่นที่ ห้า มาอ่ะเด่นทั้งเด่นสี่ก็มานะคะ ในรอบพิเศษนะคะ สาม สอง สี่ เด่นที่ สี่ มา สอง สี่ แอดไม่มีนะคะ ล่าง สี่ สาม สี่ สาม มาตรงๆตัวที่แอดเน้นนะคะในอ่าในรอบพิเศษล่าง ในรอบปกตินะคะ หนึ่ง ห้า เจ็ด ล่าง ห้า แปด ห้า เจ็ด ก็หลุดไป ห้า แปด มาตรงๆตัวที่แอดเน้นนะคะ ส่วนในรอบ วี ไอ พี เนาะ สาม แปด หก นะคะ สาม มา แปด มา หก มานะคะ แปด หก มานะคะ พี่ๆอาจจะเสียดายเนาะไปเน้นที่ แปด สอง กับ แปด สาม มา แปด หก นะคะ ล่าง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ ก็มาเช่นกันนะคะ ในรอบ วี ไอ พี นี้มาบนมาล่างเลย พลาดเฉพาะ อ่าในรอบเฉพาะกิจนะคะ แต่ว่ามาเฉพาะตารางตารางแตกนะคะ พี่ๆจ๋ายินดีด้วยนะสำหรับท่านที่นำแนวทางของแอดไปเสี่ยงโชคนะคะ ยังไงก็ฝากตามต่อแล้วกันนะคะอ่าของวันที่ ยี่สิบเก้า ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ แอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางนะคะ สูตรการคำนวณมีเข้าบ้างหลุดบ้างปะปนกันไปเนาะ อ่าชื่นชอบตัวไหนก็ค่อยตามนะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะ แอดลงสองสูตรนะคะ ก็คืออ่าชุดที่เป็นใบเขียวนะคะ พี่ๆจ๋าชุดที่เป็นใบเขียวก็คือชุดโค้งสุดท้ายนะคะ อ่าสำหรับในชุดนี้ก็มาใน ห้า แปด แล้วก็ สี่ เก้า ยังกลับหัวให้นะ สี่ สาม นะคะ ไปพลาดที่ แปด แล้วกันนะคะอ่ะตามต่อชอบใบไหนตามใบนั้นเลยแล้วกัน อ่ะมาดูตัวเด่นกันนะคะ เด่นตารางแอดในวันนี้เด้อพี่ๆจ๋าเด่นตารางแอดในวันนี้ก็จะมี สี่ ห้า เก้า นะคะ เก้า หรือ หก สอง เจ็ด แปด นะคะ ส่วนตัวเด่นของแอดนะคะ แอดให้เด่นไปที่ เก้า แล้วก็ สอง นะคะ พี่ๆจ๋า เด่นไปที่ เก้า แล้วก็ สอง อ่ะสำหรับ เก้า แอดมี เก้า หนึ่ง นะคะ เก้า สอง เก้าสี่ ก็ระวังมาแล้วมาอีกได้นะคะ เก้าห้า ส่วนสองนะคะแอดมีสองหนึ่ง สองสาม สองห้านะคะ สองเจ็ดไม่ชอบจับในตารางได้เลยนะพี่ๆจ๋าสามตัวก็เช่นกันเนาะ อาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูชุดกันกันบ้างสำหรับชุดการแอดให้กันไปที่เจ็ดเด้อ กันไปที่เจ็ดนะคะก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้านี่ต้องระวังเหมือนกันนะคะตัวที่ต้องระวังก็มีอ่า เจ็ดห้าแปดห้านี่แหละเก้าสี่สี่เก้าเหมือนเดิมนะคะ เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะคะมาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกันบ้างเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันชอบค่อยตามไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะสำหรับตัวที่แอดเน้นในดิ่นที่เก้านะแอดเน้นไปที่เก้าสอง เก้าห้านะคะ สองห้า สองเจ็ด ส่วนชุดกันนะคะแอดเน้นไปที่เจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดเก้าผู้ใดไม่ชอบเก้าก็กลับหัวเอาเด้อพี่น้องจ๋า เก้ากับหกนะคะ อ่ะวันนี้หลายตัว กลับหัวเองแล้วกันนะคะพี่ๆจ๋า ไม่ชอบก็กลับหัวเอาเองนะคะแต่ว่าตรงอ่าหกสองสองหกระวังด้วยนะระวังด้วยนะคะ เพราะว่าสูตรการคำนวณออกมาแอดมีสองหกด้วยแต่ว่าเน้นไปที่สองเก้ามากกว่านะคะ อ่ะมาตามต่อกันนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งย้ำนะคะสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะแอดไม่รู้ล่วงหน้าว่าจะมาตัวไหนก็ขอให้เฮงเฮงรวยรวยกันทุกๆท่านเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ